จากบริษัท Food and Drink จำกัดมหาชนนะคะ วันนี้จะแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัท ภายใต้ผลิตภัณฑ์แบรนด์ Summer นะคะ Summer เป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ ปัจจุบันนะคะสินค้าของเราเนี่ยมีทั้งหมด สี่ รสชาติ ภายใต้แบรนด์ Summer นะคะ ได้แก่น้ำว่านหางจระเข้นะคะ ผสมน้ำผึ้งมะนาว ตัวนี้เราใช้น้ำผึ้งแท้ น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีแต่งกลิ่น รสชาติเนี่ยจะเน้นอร่อยนะคะ แต่ก็ควบคู่ไปกับการมีประโยชน์ด้วย ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองก็คือน้ำบ๊วยนะคะ ตัวน้ำบ๊วยเนี่ยจะเป็นเราจะใช้บ๊วยดองเค็มนะคะ ซึ่งวัตถุดิบเนี้ยเราก็ control ก็คือควบคุมไม่ให้มีวัตถุกันเสียนะคะ ก่อนที่เราจะมาแปรรูป ตัวนี้เนี่ยเรายังเป็นเจ้าแรกในการที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ก็คือจะสังเกตเห็นเราจะมีเนื้อเนื้อบ๊วยอะค่ะ ผสมอยู่ในน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น Summer Lemon นะคะ ตัวนี้จะมีผสมวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สูตรน้ำตาลน้อยหวานน้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ healthy ที่ เข้ากับเทรนด์ในปีนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Summer Mocktail นะคะ ตัว Summer Mocktail เราจะให้ mood and tone ที่เป็นน้ำผลไม้แต่งสีแต่งกลิ่นนะคะ ลูกค้าส่วนมากที่จะชอบเอาไปเป็นมิกเซอร์นะคะ แต่ตัวนี้ no alcohol นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ในส่วนผสม กล่อง gift set เนี่ยจะเป็น ready to eat นะคะ จะมีสอง สองแบบ สีแดงเนี่ยการออกแบบเนี่ยจะเป็นออก Chinese นะคะ ก็คือเราจะมีสามรสชาตินะคะ ที่เป็นอาหารจีน ก็เป็น plant-based พริกไทยดำ plant-based ซอสเสฉวน แล้วก็ plant-based ซอส เอ็ก โอ ดูสิตากล่องสีม่วงก็จะเป็นเมนูของอาหารไทยนะคะ ก็จะมีเป็น plant-based คั่วกลิ้ง plant-based พริกเผา แล้วก็ plant-based ผัดพริกขิงค่ะ ตอนนี้ที่ลูกค้าในงานเนี่ยลูกค้าให้ความสนใจก็คือก็จะเป็นขนุนอ่อนนะคะ ก็คือเป็นเมนูอาหารไทยที่ขึ้นชื่อในต่างประเทศนะคะ ก็ได้แก่เป็นแกงเผ็ดนะคะ ขนุนอ่อนนะคะ แกงเขียวหวานขนุนอ่อน แกงกะหรี่ขนุนอ่อนนะคะ เป็นแกงมัสมั่นขนุนอ่อนค่ะ แล้วก็เป็นลาบนะคะ ขนุนอ่อนลาบค่ะ แล้วตัวสุดท้ายเราก็จะเป็นผัดกะเพราขนุนอ่อนนะคะ ก็จะเป็น น้ำว่านหางจระเข้ ใส่ ผสมน้ำขิงนะคะ แล้วก็ผสมเลมอน ตัวนี้จะให้ความหวานน้อยนะคะ คนที่จะเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำว่านหางจระเข้ผสมโกจิเบอรี่ค่ะ ตัวนี้จะช่วย บำรุงสายตานะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นน้ำว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้ผสมรากบัวแล้วก็พุทราจีนค่ะ น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ เราต้องใช้น้ำดอกไม้แก่จัดนะคะ เพื่อให้ความหอมแล้วก็ความหวานเนี่ย จากวัตถุดิบอะค่ะ เข้ามา เพิ่มรสชาติของสินค้านะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นข้าวชุดข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าที่พร้อมทานเลยนะคะ ในกล่องหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะ ก็จะมี สามกระป๋องนะคะ ที่อยู่ในกล่องนี้ เวลาทานเนี่ยก็เอาข้าวเหนียวกับน้ำกะทิอะค่ะ มาผสมรวมกัน จากนั้นก็คุกกิ้งคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็อุ่นนะคะ ทานพร้อมเปิด กระป๋องมะม่วง ทานพร้อมได้เลยค่ะ นะคะ